รัฐไทยเนี่ยกำลังกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งบริบทสังคมไทยด้วยแล้วก็กลัวการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกที่เปลี่ยนไปกลัวที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสังคมไทยมันจะเปลี่ยนไปแบบไม่มีวันหวนคืนกลับมาแบบที่เขามีความสุขสบายอยู่ในเวลานี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะทำให้เขาอยู่ลำบากกันมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีความกลัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้เพราะนั้นเขาก็เลยต้องใช้ทุกกลไกที่มีหรือแม้แต่ใช้กลไกทางกฎหมายไปเพื่อกดแล้วก็เหยียบย่ำคนเหล่านี้ บทบาทก่อนที่จะมาเป็นผู้แทนราษฎรนะคะจริงๆไม่ขอจริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบใช้คำว่านักการเมืองอย่างมากแต่ว่าคำว่าผู้แทนราษฎรมันดูมีเกียรติภาคภูมิแล้วก็รู้สึกว่ามีความรู้สึก ตื้นตันใจอย่างมากที่จะใช้คำนี้เนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนในการที่จะเข้ามาเพื่อจัดสรรอำนาจแล้วก็คืนไปให้กับพวกเขาอย่างแท้จริงใช่ไหมคะนั้นบทบาทก่อนที่จะมาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย เราก็ มองแล้วรู้สึก3ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยคือว่าภาพของการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันเป็นภาพการเมืองที่ผูกขาดนะคะแล้วก็เป็นการกีดกันคนที่มีความสามารถ ใช้ระบบที่ไม่มีความเป็นอิสระเท่าไหร่นะกีดกันคนที่มีศักยภาพให้ออกไปจากระบบการเมืองไทยเห็นตัวอย่างได้จากการกีดกันคุณธนาธรเองหรืออาจารย์ปิยบุตรหรือคนที่มีคุณภาพของพรรคอนาคตใหม่นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าภาพของการเมืองในวันนี้เนี่ยมันยังเป็นเรื่องของการแบบ เรื่องของผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องเป็นหลักนะคะไม่ได้มองถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือผลประโยชน์ของคนส่วนรวมเท่าไหร่นักเรื่องนี้เนี่ย3ปีที่ผ่านมาดิฉันก็ยังมองว่าเราพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้มากไม่มากก็น้อยทำให้ผู้คนที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยได้มีความสนใจแล้วก็มีความตื่นรู้ทางด้านการเมืองเพิ่มมากขึ้นแต่เราก็ยังคิดว่าเรายังต้องทำงานหนักกว่านี้และต้องทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆในการทำงานทางความคิดกับผู้คนให้ได้มากกว่านี้ค่ะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าบทบาทของผู้หญิงกับการเมืองไทยนะคะหลังต้องบอกว่า จริงๆหลังรัฐประหารเนี่ยด้วยในช่วงรัฐประหารดีกว่าจริงๆบทบาทผู้หญิงกับการเมืองไทยมันเกี่ยวข้องกับระบอบประชาธิปไตยโดยตรงด้วยนะคะเรื่องเพศสภาพเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเราจะเห็นเลยว่าหลังรัฐประหารเนี่ยเราจะเห็นการเมืองไทยในรูปแบบที่ชายเป็นใหญ่เพราะว่าเราจะไม่เห็นในสภาร่างสภาสูงเราจะเห็นผู้หญิงในบทบาทการเมืองไทยน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายเราเพราะฉะนั้น ในสมัยระบอบเผด็จการเนี่ยเราก็จะเห็นผู้ชายเนี่ยในสังคมในบริบทของเมืองการเมืองนักการเมืองเนี่ยมากกว่าในช่วงของการเมืองที่มีการเลือกตั้งเพราะว่าเป็นการเมืองที่มาจากพี่น้องประชาชนใช่ไหมคะแล้วก็พี่น้องประชาชนเป็นคนเลือกเข้ามา แต่ คือพอมันเห็นความเปลี่ยนแปลงเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของบทบาทของผู้หญิงกับการเมืองไทยแต่ว่าอันที่จริงแล้วในมุมกลับกันเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ตื่นตัวทางด้านการเมืองน้อยไปกว่าผู้ชายเลยเพราะเราเห็นผู้หญิงในบริบทในการเมืองที่อยู่นอกสภาไม่ว่าจะเป็นขบวนการการเคลื่อนไหวอย่างขบวนการสันติภาพชายแดนใต้ที่มีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือแม้แต่การต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมในเรื่องของการจัดการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะก็มีขบวนการที่เป็นผู้หญิงเข้ามาร่วมอยู่ในขบวนการเคลื่อนไหวเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกสภาเองเนี่ยเราก็เห็นบทบาทของผู้หญิงที่ มีความตื่นตัวมากขึ้นกับการต่อสู้เรียกร้องเพื่อสิทธิเสรีภาพของตัวเองแล้วก็การต่อสู้เรียกร้องในเรื่องของเพศสภาพเพราะฉะนั้นดิฉันก็มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยให้บริบทของสังคมไทยมันเป็นประชาธิปไตยไปแบบนี้เรื่อยๆมันก็จะมีพลวัตที่มันดีขึ้นแล้วก็ผู้หญิงก็จะเข้ามามีบทบาทกับ ในบทบาทของนักการเมืองเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เข้ามาต่อสู้เพื่อสิทธิและบทบาทให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้นคือจริงๆแล้วเวลาที่มีผู้หญิงเข้ามาในสภาเนี่ยดิฉันมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันจะเป็นกลไกและเป็นช่องทางที่สามารถที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพให้กับ ผู้หญิงได้ ก็อย่างที่เมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วเนาะว่าพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลเนี่ยเหมือนดวงไฟในใจของผู้คนที่มันถูกจุดประกายขึ้นมาในช่วงเวลาที่สังคมมันหมดหวังแล้วสังคมมันมืดมิดที่สุดด้วยในช่วงเวลาที่ถูกรัฐประหารใช่ไหมคะ พอมันเกิดพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่า ภูมิทัศน์ทางการเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนจริงๆนะคะก็คือว่า อย่างน้อยเนี่ยมันสร้างความตื่นตัวให้กับผู้คนในสังคมเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ การเดินหน้าในเรื่องของการปักธงความคิดอะไรใหม่ๆหรือการเมืองที่แบบก้าวหน้ามากขึ้นกว่าช่วงรัฐประหารเนี่ยเราเห็นการเมืองที่มันมีความหวังมากขึ้นแล้วก็การเมืองที่มันมีแต่มองไปข้างหน้าเนี่ยมันมีแต่ภาพที่เรารู้สึกว่ามันคือความฝันที่เราอยากจะเห็นสังคมร่วมกันแบบไหนและเรามาร่วมกันวาดฝันและสร้างสังคมแบบนั้นร่วมกันคือมันมีโอกาสในการเข้ามาร่วมกันมากขึ้นอันนี้คือพื้นที่ของอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลซึ่งวันนี้ก้าวไกลอ่ะก็ยัง เรียกว่าอนาคตใหม่วันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่า อย่างน้อยมันก็เป็นประวัติศาสตร์หนึ่งที่ยังมีลมหายใจอยู่แล้วก็ ก้าวไกลคือส่วนต่อของลมหายใจนั้นแล้วก็เหมือนว่าวันนี้ความหวังทั้งหมดเนี่ยเราก็ยังมองว่าก้าวไกลก็ยังเป็นความหวังและหรือแม้แต่การเมืองในฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังเป็นความหวังของผู้คนได้นะคะในช่วงเวลาแบบนี้จริงๆเป็นต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่สังคมไทยเนี่ยรู้สึกไม่มีความหวังเลยด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันเหมือนถูกถาโถมด้วยอะไรหลายอย่างมากวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโรคระบาดด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ไหนจะวิกฤตบริบทโลกที่มันกำลังแบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจากวิกฤตโรคระบาดที่ผ่านมาอะไรแบบนี้คือสังคมไทยมันรู้สึกหมดหวังอะแต่ว่าพอมันมีบทบาทของพรรคอนาคตใหม่หรือนักการเมืองที่อยู่ในฝั่งประชาธิปไตยที่ลุกขึ้นมาปลุกความหวังของผู้คนอะมันทำให้เรารู้สึกว่าสังคมนี้มันยังมีความหวังที่จะก้าวไปข้างหน้าได้ค่ะ คือเวลาที่เรามองคนรุ่นใหม่นะคะดิฉันไม่ได้มองว่าคนรุ่นใหม่คือคนอายุน้อยใช่ไหมคะดิฉันมองว่าคนรุ่นใหม่คือคนที่มีโลกทัศน์ที่มันค่อนข้างกว้างไกลแล้วก็ก้าวไปข้างหน้านะคะแล้วก็เป็นคนที่มองโลกทัศน์ในมุมอีกแบบหนึ่งนะคะที่ไม่ได้มองเหมือนการเมืองสมัยก่อนที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าทุกคนนะคะที่มีบทบาทในทางการเมืองเนี่ยสามารถที่จะเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่ได้นะก็คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่เฉพาะอนาคตใหม่หรือก้าวไกลเท่านั้นแต่หมายถึงทุกคนที่มีโลกทัศน์ที่อยากจะทำให้สังคมนี้ดีขึ้นอยากจะมองไปข้างหน้าแล้วก็มองเห็นอนาคตของประเทศไทยแบบไหนแล้วทำแบบนั้นอะไรแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องของการมองอนาคตด้วยแล้วก็เป็นนักการเมืองที่ทำเพื่อคนรุ่นใหม่นะหมายถึงคนรุ่นใหม่อย่างที่บอกก็ยังเป็นเรื่องของไม่ใช่อายุนะคะเป็นมองเรื่องของแนวคิดใหม่ๆอะไรใหม่ๆที่คิดว่ามันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้ดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พูดถึงมี New Voter ที่อยากจะเข้ามาสู่บทบาททางการเมืองอะไรแบบนี้นะคะเราก็คิดว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีมากแล้วก็อย่างที่ที่ฉันบอกไปว่านี่คือยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็เราเห็น New Voter หรือแม้แต่คนรุ่นใหม่เนี่ยลุกขึ้นมาสนใจการเมืองกันเยอะมากและนี่ถือว่าเป็นขั้นหนึ่งและเป็นชัยชนะขั้นแรกของการประสบความสำเร็จของพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ก่อตั้งมาด้วยนะคะว่าทำให้ผู้คนเนี่ยตื่นตัวทางด้านการเมืองกันมากขึ้นด้วยแล้วหันมามีความสนใจทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะก็คือเป็นภาพรวมของประเทศไทยนะคะก็คือหมายถึงว่าหันมาสนใจในบริบทว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสังคมนี้ไปด้วยกันอย่างไรได้บ้างอันนี้ก็เป็นคือจริงๆต้องบอกว่าเป็นมิติหนึ่งที่เรามองว่ามันค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะของพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลค่ะ ที่บอกไปเหมือนกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัฐไทยเนี่ยกำลังกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงทั้งบริบทสังคมไทยด้วยแล้วก็กลัวการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกที่เปลี่ยนไปนะคะแล้วก็ถ้าเราดูตัวอย่างของใกล้บ้านเราก็ได้ค่ะดูตัวอย่างของพม่าที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารอย่างเข้มข้นอยู่ในตอนนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วรัฐไทยก็มีความกังวลและมีความกลัวอยู่ในทีเหมือนกันในเรื่องของท่าทีของคนรุ่นใหม่ที่ออกมาต่อสู้เรียกร้องอนาคตของพวกเขาเองอยู่ในเวลานี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐไทยก็ใช้กฎหมายนะคะไปกดปราบคนเหล่านี้นะคะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าพอกลัวที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสังคมไทยมันจะเปลี่ยนไปแบบไม่มีวันหวนคืนกลับมาแบบที่เขามีความสุขสบายอยู่ในเวลานี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะทำให้เขาอยู่ลำบากกันมากขึ้นเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีความกลัวกับการเปลี่ยนแปลงนี้เพราะนั้นเขาก็เลยต้องใช้ทุกกลไกที่มีหรือแม้แต่ใช้กลไกทางกฎหมายไปเพื่อกดแล้วก็เหยียบย่ำคนเหล่านี้ไม่ให้เกิดและเติบโตและเกิดการเปลี่ยนแปลงได้แต่สุดท้ายดิฉันยังมองว่ามันไม่สามารถหยุด ช่วงเวลาแห่งยุคสมัยแบบนี้ไปได้ยังไงมันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้อยากใช้คำว่านักการเมืองใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้คำนี้ก็คือคำว่าผู้แทนราษฎรณวันนี้เนี่ยถ้าอย่างที่บอก what if ใช่ไหมคะแล้วเกิดมีเหตุการณ์เกิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยเราก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยถูกยุบได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์ว่าพรรคการเมืองถูกยุบอยู่แล้วหรือมีเงื่อนไขอะไรทำให้ต้องไปยุบพรรคการเมืองคือไม่เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยดิฉันก็ยังอยากจะทำหน้าที่อาจจะเป็นปากเป็นเสียงแทนคนตัวเล็กตัวน้อยเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนเป็นปากเป็นเสียงคนที่ถูกเหยียบย่ำเป็นปากเป็นเสียงแทนคนที่ถูกกดขี่ในประเทศนี้ทุกคนนะคะก็ยังอยากทำหน้าที่ตรงนี้อาจจะไม่ต้องในฐานะ ผู้แทนราษฎรในสภาแต่อาจจะเป็นผู้แทนนอกสภาในลักษณะของการเคลื่อนไปพร้อมกับพี่น้องประชาชนผู้ถูกกดขี่ในประเทศนี้ด้วยค่ะ